ลือผู้บริหารช่องดังสั่งแบนผู้ประกาศข่าว เซ่นปมวิจารณ์บอสคนดัง กรณีเกี่ยวกับบริษัท THE iCON GROUP ที่เป็นธุรกิจเครือข่าย ได้กลายเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในสังคม โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ หลังจากที่มีผู้เสียหายหลายรายรวมตัวกันเพื่อร้องเรียนเกี่ยวกับการชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจดังกล่าว ซึ่งส่งผลให้เกิดความไม่พอใจและคำถามเกี่ยวกับความโปร่งใสของบริษัทนี้ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา แฟนเพจชื่อดัง ดาวแปดแฉก ที่มีผู้ติดตามกว่า 400,000 คน ได้เผยแพร่โพสต์เกี่ยวกับข่าวลือที่เกิดขึ้นในวงการสื่อ โดยระบุว่า ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งได้สั่งแบนผู้ประกาศข่าว ไม่ให้รายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับกรณีบอสขายตรง ตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป สาเหตุที่กล่าวถึง คือโพสต์ใน Facebook ของผู้ประกาศที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดความเสียหายต่อองค์กร หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น และตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวผู้ประกาศข่าวที่ถูกแบนทำให้เกิดการคาดเดาและสันนิษฐานว่าเขา หรือว่าเธอเป็นใคร อย่างไรก็ติดตามดูต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ